อาจจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลบวกนะคะ เอ้ย ขออภัยค่ะ ผลลบนะคะ ผลลบ ซึ่งเราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับการลบ อ่ะ การเปรียบเทียบนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปเฉลยการเปรียบเทียบการลบก่อน การเปรียบเทียบการลบ อ่ะ ตัวอย่างนี้เรามาเฉลยวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเฉลยข้อที่หนึ่ง อ่ะ ข้อที่หนึ่งมีลูกเต๋าอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีถุงเท้าใช่ไหมคะ มีลูกเต๋าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ มีลูกเต๋าอยู่หกลูก มีถุงเท้าอยู่กี่ข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีถุงเท้าอยู่ห้าถุง หรือห้าชิ้นนั่นเองนะคะ แสดงว่าหกมากกว่าห้าอยู่เท่าไหร่คะ มีหกมากกว่าห้าอยู่เท่าไหร่ เราก็เราก็เอาหกลบห้าใช่ไหมคะ หกลบห้าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นหกมากกว่าห้าอยู่หนึ่ง ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นหกลบห้าเท่ากับหนึ่งแบบนี้ ถูกต้องค่ะ ต่อไปอีกอีกหนึ่งคำถามนะคะ ถามว่าห้าน้อยกว่าหกอยู่เท่าไหร่ ห้าน้อยกว่าหก ห้าน้อยกว่าหกอยู่หนึ่ง เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นหกลบห้าเท่ากับหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองมีหมูอยู่กี่ตัวเอ่ย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีหมูเจ็ดตัวนะคะ มีหนูอยู่กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว แสดงว่าเจ็ดมากกว่าสี่ เจ็ดมากกว่าสี่อยู่เท่าไหร่ เราก็นับจากสี่เป็น ห้า หก เจ็ด เจ็ดมากกว่าสี่อยู่ สาม เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นเจ็ดลบสี่เท่ากับสามนั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่ง สี่น้อยกว่าเจ็ด อ่ะ ขออภัยค่ะ สี่น้อยกว่าเจ็ดอยู่เท่าไหร่ สี่น้อยกว่าเจ็ดอยู่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ คำตอบเดิม ตอบสาม ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เช่นเดิม เจ็ดลบสี่ เท่ากับสา เหมือนเดิมค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ สอง อ่ะ มีเครื่องเล่น มีของเล่นอยู่สองชิ้น มีอีกไหม ไม่มี เขาถามว่า สอง มากกว่า ศูนย์ สอง มากกว่า ศูนย์ อยู่เท่าไหร่ สอง มากกว่า ศูนย์ อยู่ สอง เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สอง ลบ ศูนย์ เท่ากับ สอง และ ศูนย์ น้อยกว่า สอง ตรงนี้นะคะ ศูนย์ น้อยกว่า สอง อยู่ สอง เพราะเราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เหมือนเดิมเป็น สอง ลบ ศูนย์ เท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไป ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ห้า อ่า ห้า ห้า มากกว่า หนึ่ง อยู่เท่าไหร่ ห้า มากกว่า หนึ่ง อยู่เท่าไหร่ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เป็น ห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับ สี่ ห้า มากกว่า หนึ่ง อยู่ สี่ อ่ะ ห้า มากกว่า หนึ่ง อยู่ สี่ นะคะ และ หนึ่ง น้อยกว่า ห้า อยู่ สี่ เหมือนกัน สี่ เหมือนกัน เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายของกิจกรรมของ อ่า เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ต่อไป เก้า มีแตรอยู่ เก้า อัน และมีกระต่ายอยู่ ห้า อัน ห้า ชิ้น เก้า มากกว่า ห้า อยู่เท่าไหร่ แล้วก็นับจาก ห้า อันชูนิ้วขึ้นมา นับจาก ห้า เพิ่มไปถึง เก้า ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า ถึง เก้า แล้ว เราหักนิ้วลงกี่นิ้วคะ สี่ นิ้ว แสดงว่า เก้า มากกว่า ห้า อยู่ สี่ ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เก้า ลบ ห้า เท่ากับ สี่ นะคะ หรือ ห้า น้อยกว่า เก้า หรือ ห้า น้อยกว่า เก้า อยู่ สี่ เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เช่นเดิมคือ เก้า ลบ ห้า เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆถูกกันกี่ข้อเอ่ย ถูกหมดทุกข้อเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นให้เด็กๆหาผลลบแล้วเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆใช้ อ่า ตัวลบ ลบด้วย หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะคะ สิบห้า ข้อ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ อ่า เอา เอาใบงานนี้นะคะ ลงในแชทไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนับเลขนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ฝึกทำผลลบ การลบก็คือการนำออกนะคะ หรือคือการเอาออกนั่นเอง เสร็จแล้วส่งคุณครูวันนี้นะคะ ไม่เกิน สิบเก้านาฬิกา แล้วคุณครูจะเช็คชื่อให้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ